สวัสดีครับเพื่อนๆโคตรสำลีนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับ EP 2 นะครับกับ Coga Pod ใช้แล้วทิ้งนะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่ได้รับชม EP แรกก็ไปรับชมกันได้นะครับก็จะมีเนื้อหาก็ประสบการณ์ใช้งานรีวิวสีกลิ่นอะไรอย่างนี้นะครับมาวันนี้เราก็เป็น EP 2 ที่จะมา แกะกันสดๆร้อนๆเลยนะครับกับ4กลิ่นนี้นะครับก็คือกลิ่น องุ่นนะครับผม กลิ่นฝรั่งนะครับ อันนี้มิ้นท์นะครับ อันนี้บลูเบอร์รี่นะครับใช้แล้วทิ้งแกะปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับประเภทของน้ำยาก็จะเป็น salt nic นะครับสูบแล้วก็อิ่มผ่อนคลายนะครับใน 3-5 คำอะไรอย่างนี้ใช้งานง่ายแต่สูบได้ถึง 2,000 คำนะครับ มาลอง กินองุ่นกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมาดูหน้าตากันเหมือนเดิม แกะก็กลิ่นก็จะทะลุออกมาเหมือนเดิมนะครับก็จะมีความกลิ่นของเยลลี่ออกมาเลย น่าจะเข้าเขาเรียกไงนะคุ้นเคยกันดีมากๆกลิ่นหนึ่งนะองุ่นมีความเป็นเยลลี่ออกมาเลยนะครับ อันนี้ผมห่างจาก โต๊ะเนี่ยก็ประมาณช่วงข้อศอกช่วงแขนนะครับก็กลิ่นก็เตะจมูก โชยมาเลยนะครับก็งาน นี่นะครับ สวยงาม Coga 2,000 คำนะครับผม เดี๋ยวเราลองกันที่คำแรก อันนี้เอาแบบว่า ถ้าเทียบกับ EP 1นี่องุ่นมาหนึ่งเลย ถ้าคนชอบองุ่นนะ องุ่นนี้มาหนึ่งเลยเพราะว่าคำแรกมันไม่ฉุนถ้ากลิ่นอื่นๆรู้สึกว่าคำแรกมันจะฉุนแต่มันจะ drop ลงนะครับ ดีองุ่นผม นิยามคำว่าองุ่นที่เราเคยสูบกันมาตั้งแต่องุ่นเคียวโฮองุ่นยาวอะไรพวกเนี้ย มันมีความนิยามคำว่าองุ่น รูปแบบที่ผมชอบเป็นกลิ่นองุ่นที่ ค่อนข้างดีมันเป็นเยลลี่ครับ มันจะไม่ ไม่ขมไม่ข้นไม่เขาเรียกไงอ่ะกลิ่นไม่เข้มเกินไปอ่ะมันมีความใส ความสดใสของกลิ่นมันนะครับ กลิ่นมันไม่แก่ ดีทั้งเวลาสูบเข้าแล้วปล่อยออกนี่คือกลิ่นเกฟแบบกลิ่นเยลลี่กลมกล่อมมากๆรู้สึกว่า ประทับใจลองจากสับปะรด นะครับคือสูบแล้วหอม องุ่นนี้ผมการันตีให้เลยดีกว่า มันอาจจะไม่ได้ เลิศเลอมากแต่ผมว่ามันเพียงพอสำหรับพอร์ตใช้แล้วทิ้งที่มันทำกลิ่นออกมาได้เต็มคำขนาดนี้นะครับ ผมว่า ความเย็นก็ อยู่ในระดับกลางๆนะครับรู้สึกแบบว่า เย็นลิ้นเย็นคออะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกได้แต่จะไม่ใช่แบบเย็นจนแสบนะครับ ยังอยากสูบต่อเลยอันเนี้ย โอเคให้ผ่านเลยนะครับ อันนี้ก็ฝรั่งกลิ่นแกะออกมาก็ เป็นกลิ่น เหมือนอันนี้ก็มีความกลิ่นเหมือนฝรั่งสุก กลิ่นแบบ เหมือนเราปอกฝรั่งกลิ่นโชยมาอันนี้ก็คือกลิ่นดีครับแค่นั่งดมก็หอม อันนี้กลิ่นฝรั่งนะครับกลิ่นที่สอง มีความเป็นเปลือกคือเพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกฝรั่งเป็นไงแต่แนะนำให้ลองนะฝรั่งของ เพราะว่าช่วงหลังหลายๆแบรนด์นี้ก็ทำกลิ่นฝรั่งออกมาดีครับ มันเป็นกลิ่นที่สูบยังไงก็ชัดแล้วมันไม่เบื่อหรือว่าแก้เบื่อสำหรับคนที่มันชินกลิ่นอื่นๆมาแล้วมาฝรั่งเนี่ย เพราะว่าผมลองของแบรนด์อื่นเนี่ยฝรั่ง มันแบบ ตัวผมก็โอเคแบบว่าผู้หญิงลูกค้าที่เป็นผู้หญิงอะไรคนใช้ผู้หญิงอะไรเงี้ยผู้ใช้ผู้หญิง ก็ติดกลิ่นฝรั่งกันเยอะผมลองสูบดีกว่า กลิ่นแน่นมีความ กระแทกคอนิดๆรู้สึกว่าพอสูบแล้วคอแห้งนิดนึงมีความแบบรู้สึกนิกนะครับแล้วก็ ไม่สัมผัสถึงความหวาน เดี๋ยวลองอีกครั้งครับ เพราะอีกคำเนี่ยมันสัมผัสถึงความหวานดูดเนี่ยรู้เลยว่าเป็นกลิ่นหวานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รสชาติเขาเนี่ยจะไม่ทำรสชาติที่เราสัมผัสลิ้นมันรู้สึกว่าไม่เลี่ยนมันเหมือนมันมีความจืดด้วยซ้ำก็คือกลิ่นค่อนข้างหวานอะไรอย่างนี้นะครับ กลิ่นหวานแต่ไม่ฉุนครับ เป็นกลิ่นชัดแก้เบื่อแก้แบบ ผมว่า ถ้าเพื่อนๆที่ชอบ รสชาติแบบ มีความโทนหวานเย็นสดชื่นก็ ฝรั่งก็เหมือนจะไม่แพ้องุ่นเลย อันนี้ดีนะครับ ฝรั่งดีดี ต่อไปก็เป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับ กลิ่นมิ้นท์ก็เป็นนิก3เหมือนกันตอนเพราะว่าปกติ พวกมิ้นท์ยาสูบบางทีเขาทำมา 5% เนาะอันนี้เป็น 3% เป็นนิก30เหมือนกัน มาดูที่กลิ่นมิ้นท์กันนะครับ นี่สีสันหน้าตาก็สวยงาม สะอาดนะครับ อ๋อ กลิ่น feel แบบ เป็นมิ้นท์ที่เป็นลูกอมโชยออกมาเลยครับกลิ่นเหมือน double mint เป็นลูกอมกลิ่นลูกอมแบบหมากฝรั่งกลิ่นฝรั่งอะไรเงี้ยกลิ่นมิ้นท์เดี๋ยวผมลอง ให้ความรู้สึกเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งที่มันเป็นจืดๆนะครับไม่ใช่ ก็เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง double mint ไหมผมไม่ค่อยได้ลองอะไรพวกเนี้ยคืออารมณ์นั้นเลยครับคือ feel double mint เลย กลิ่นมิ้นท์ข้นข้นไม่เหมือนอารมณ์ลูกอมเลยแบบกลิ่นแน่นแบบ อมเหมือนถ้าเราอมลูกอมก็กลิ่นไม่แผ่วเลยนะครับไม่มีแผ่วเลย ความเย็นก็ประมาณสัก3เต็ม5หรือ 3.5 เต็ม5นะครับ มีความหวานเหมือนลูกอมหวานอ่อนๆเหมือนกันนะครับไม่ได้จืด มี feel ที่อิ่มแน่นเหมือนกันนะครับ กลิ่นมิ้นท์ผมว่า สูบง่ายเพราะว่าปกติแล้วมิ้นท์ของ แนวแบบว่า salt nic หรือ pod สำเร็จรูปเนี่ยมิ้นท์เขาจะแรง อันนี้คือเป็นมิ้นท์ที่แบบว่า เหมือนผสมผสานมีความให้สูบง่ายครับเป็น nic 3ที่สูบง่ายแล้วก็มีรสชาติหวานลิ้นนิดๆเหมือนลูกอม มิ้นท์ก็ โอเคเลยถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็ให้นึกเป็น feel เหมือน double mint อะลูกอม double mint อะไรอย่างเงี้ยมีความสดชื่น ไม่ซับซ้อนอันนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ซับซ้อนครับสดชื่น ต่อไปก็เป็นบลูเบอร์รี่นะครับ ลองแกะบลูเบอร์รี่ ปึ๊บ ผมก็จะ คือทุกห่อนี่คือแกะและกลิ่นเตะจมูกหมดเลยคือผมยื่นก็สุดเนี่ยระยะแขนเนี่ยศอกกับจมูกผมอะ ระยะแขนก็โชยกลิ่นโชยเลย กลิ่นที่โชยก็ ความรู้สึกของแบบว่า กลิ่นเปรี้ยวผลไม้อะไรสักอย่างเงี้ยครับเหมือนเบอร์รี่กลิ่นเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกลิ่นสุกัสเปรี้ยวๆหอมๆอะไรนี่เก มาผมลองสูบเลยครับ เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว <laughs> นะครับ ชอบทุกกลิ่นเลย ถ้าให้เลือกนี่คือ เขาเรียกไงนะ ลองกลิ่นละตัวไปเลยอ่ะแบบว่าสูบทีละกลิ่นจนหมดแล้วก็เปลี่ยนกลิ่น พอเป็นบลูเบอร์รี่มันให้ความรู้สึกที่ ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไปรสชาติแบบ มีความเบอร์รี่มีความผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีความที่ ไม่สดชื่น สดชื่นแบบโอ๊ยแบบเปรี้ยวแบบส้มหรือสับปะรดนะครับมันเป็นความที่แบบ หวานละมุนละไมมีความเย็น ก็เป็นกลิ่นที่ ทำมาแบบว่า อีกอารมณ์หนึ่งที่เป็นแบบเบอร์รี่อะไรเงี้ยครับ ความเย็นก็จะไล่ๆกันหมดเลยครับประมาณเย็นกลางๆนะครับ มีรสชาติ ความหวานก็ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยให้พอรู้สึก ดูดแล้วแบบว่าจะไม่ใช่ moment ที่แบบว่าดูดแล้วจืดจืดคือดูดแล้วได้กลิ่นชัดแน่นอนอันนี้คือ ที่ผมลองหลายๆกลิ่นนี้นะคือดูดแล้วกลิ่นไหนก็ชัดหมดเลยนะครับ ชัดที่ว่าก็จะไม่ใช่แบบเอ้ย แบบเป็นกลิ่น หอมๆเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่มันรู้สึกว่ามันมีมิติของทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเย็นอะไรเงี้ยมันผสมกันนะครับมีมิติของกลิ่นได้ดีนะครับ ผมสูบคำละประมาณ 0.5 วิเองมั้งสูบสั้นๆนะครับ ใช้งานน้อยๆเราก็ ใช้ให้เพื่อเกิดประโยชน์นะครับผม ก็ สรุปกัน ทั้งหมดก็คือสรุปยังไงดีเอ่ย ก็จบไปแล้ว4กลิ่นนี้นะครับก็เป็นกลิ่นที่ พวกหมดนี้ก็คือเย็นสายเย็นสดชื่นหมดเลยนะครับมีความสดชื่นแต่อันนี้ก็จะแบบ หวานเยลลี่ ความองุ่นแบบเคิร์มองุ่นฟินอันนี้ก็ ฝรั่งที่ แก้เบื่อได้ดีมากเพราะว่ากลิ่นมันชัดแล้วก็หวานดีนะครับ กลิ่นฝรั่งหอมกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ มิ้นนี่ก็ basic เลยเหมือน Double Mint อะไรพวกนี้บลูเบอร์รี่ก็ ให้ความสูบง่าย นะครับ ดีทุกกลิ่นโอเคเลยก็รวมๆแล้วก็เป็นแบรนด์ น้องใหม่นะครับ Coga นะครับใช้แล้วทิ้ง 2,000 คำนะครับก็ทำกลิ่นได้ค่อนข้างตรงปกต่อกลิ่น อันองุ่นก็เป็นองุ่นมาเลยนะครับฝรั่งก็ฝรั่งบลูเบอร์รี่ก็บลูเบอร์รี่มาเลยคือตรงปกนะครับก็ถ้าให้ตีเป็นความตรงปกก็ ให้สัก อย่างไม่เวอร์นะครับก็ 7 เต็ม 10 ถึง 8 เต็ม 10 แต่อาจจะสูงกว่านั้นก็ได้แต่ผมก็ตีประมาณนี้คือมันค่อนข้างตรงปกในความรู้สึกที่แบบว่า pod เนี่ยมันบางทีมันค่อนข้างจืดแล้วบางทีการที่จะทำกลิ่นออกมาบางทีมันก็ เขาเรียกไงมิติไม่ถึงแล้วก็ไม่ค่อยอิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับคือซึ่งตัวนี้ มิติกลิ่นได้รสชาติได้นะครับ แล้วก็มีความอิ่มคือ ผมว่าคุ้มค่านะครับผม ในการใช้งานเนาะเน้นแบบสะดวก all in one นะครับผมก็คลิปหน้าแล้วก็ มี EP 3 นะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับอีก4กลิ่นสุดท้ายจะเป็นกลิ่นอะไรก็รอรับชมใน EP หน้ากันเลยนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ